มาพี่น้องเอ้ย สุขสบายดีตอนแลงพี่น้อง มาเด้อ มาเก็บผักอีขมพี่น้องเอ้ย บ้านพี่น้องเอิ้นผักอีหยังกันนี่นะ บ้านผู้ข้าเอิ้นผักอีขมอีส้มได้ แกงใส่ปูใส่ปลาแซ่บ พุ่นนี่เพิ่นเสียตอนนั้นพู้นน่ะ ค่อยค่ำยามแลง หาแนวอยู่แนวกินพี่น้อง เสียมดวงหนึ่ง นี่พี่น้องงามๆเลย ผักอีส้มอีขมบางพื้นที่บางอันนั่นก็เอิ้นบ่คือกัน บางท้องถิ่นเนาะเอิ้นบ่คือกันนะ แต่ว่ามันก็มีผักอีส้มกับอีขม จักตัวใดผักอีส้มผักอีขมมันจะค่อนคือกัน แต่ตัวหนึ่งสิออกสีเขียว อันหนึ่งก็สิออกสีอันมุมๆ แต่ว่าได้เว้าก็บ่ถูกจักสิว่าสีหยังมันบ่คือกัน ตัวออกขาวๆนี่ออกขาวๆนี่ข้อยว่าผักอีส้มตัวนี้ เก็บนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ค่อยค่ำยามแลงหาแนวอยู่แนวกินในยามนี้ ยากแต่นำท้องนำไส้ ก็เก็บเอาแถวนี้แหละแถวห้วยแถวฮ่องแถวสวนนี่แหละบริเวณสวนนี่แหละ นี่หนองปูหนองปลาเฮานี่แหละ ปูปลาหน้าน้ำก็เอาบ่ได้ ขี้คร้านอยากลงพี่น้องเอ้ยมันมีผู้ลงให้กิน ปลาก็มีอยู่เด้อถ้ามันมีแต่ปลาธรรมชาติ ปลาบูปลาคอปลาดุกเนาะปลาดุกนา แต่ว่าเฮาสิเก็บเมือแกงใส่ปลาคออยู่เรือนได้ปลาคอลูกชาย แกงเบ็ดได้ปลาคอสองโตสามโตนี่แหละ มาเก็บด้วยกันพี่น้องมา เด้พี่น้องได้อีกกำหนึ่งนี่แหละเฮาบ่เอาหลาย เพราะว่ามื้อก่อนเก็บเมื่อหลายเติบพี่น้องเอ้ย ประมาณโลสองโลเก็บเมื่อแกงได้น้อยเดียวยิบเดียวก็สิได้พอดีถิ่มซื่อๆมื้อนี้เอาน้อยเดียวมื้อนี้ เก็บไว้ <coughs> เอาเมื่อก็เก็บเมื่อมันก็บ่ได้กินเบิด สิเอาพอสิส่ำกินซื่อๆเด้อพี่น้อง งามๆแล้วสิไปเก็บผักติ้วบาดนี้ยอดผักติ้ว กำลังปลูกใหม่ เมื่อแกงสิกัน ไปไปเบิ่งผักติ้วกันพี่น้อง กำลังย่างไปพี่น้องย่างไปเก็บผักติ้วดอกผักติ้วกำลังป่งงามๆนี่หอยก็มีเด้อพี่น้องเอ้ย แต่ว่ามันบ่ได้ลง บ่มักลงหนองลงน้ำปานใด มีแต่งูปูเนาะนี่งูใหญ่นี่กี่เกี้ยงซะ แต่ว่ากบบ่จัก มัน มันเท่าใดกบยามนี่ จักมื้อก่อนสิเอาแนวเกาะมาเกาะลองเบิ่ง มากี้แหย่ลงรูนะพี่น้อง แหย่ลงแล้วก็มีแนวเกาะขึ้นมา โชคดีก็เจอกบโชคบ่ดีก็เจองูเนาะพี่น้องเนาะ ผู้เด้อผู้ใดย่างป่าผักติ้ว อยู่ในสวนนี่แหละ ค่อยค่ำยามแลงพี่น้องเอ้ยแต่เว้นก็สิลงดินนะ ลมก็ลมได้มื้อนี้ได้จะเป็นลมได้มื้อนี้ นี่พี่น้อง ผักติ้วกำลังป่งงามพี่น้องเอ้ยเป็นดอกอะไรทั้งเป็นดอกทั้งเป็นยอดนะ งามเลย ฤดูฤดูกาลเพิ่น <coughs> ฤดูผักติ้ว พิลึกว่าล่ม พุ่น มาพี่เอ้ย นี่นี่นี่ นี่ยอดงามๆเลยพี่น้อง บ่อยากเห็นปานใดเพราะว่ามัน แสงตะเวนส่อง เก็บมา เอามาแก่งใส่ปลาคอพี่น้องเอ้ย กินแรง เมื่อเก็บนำกันพี่น้องผักติ้วกำลังป่งงาม ฝากกดติดตามให้เด้อพี่น้องในทางช่อง YouTube นี่แหละ ผู้ใดเบิ่งก็กดให้แหน่กดติดตามให้แหน่เด้อฝากแหน่ สิลงคลิปให้เบิ่งหลายๆน่ะ ช่องใหม่คลิปใหม่พี่น้องเอ้ย ตั้งดนอยู่ดอกแต่ว่า อืมมัน อันนั้น ดอกใช่ ไปไปเบิ่งดอกมันนี่พี่น้องงามๆนี่อ่อนๆ ไปเอาดอกพร้อมพี่น้อง มาพี่น้องมาเบิ่งนำกันนี่พวกนี้งามเลยพี่น้อง ถามแหน่พี่น้องเว้ย บ้านพี่น้องเคยกินอยู่บ่นี่อันดดอกมันนี่นะ แต่ว่าทางเฮาเคยกินแต่แต่ยอดมัน แต่ว่าดอกมันเฮาบ่เคยกินนี่ กำลังเป็นดอกงามพี่น้อง เฮาเอิ้นลิ้นซากุระว่าซั่น มาเบิ่งนี่เด้องามแท้พี่น้อง บ้านพี่น้องเคยกินบ่ดอกมันนี่ ทางเฮาบ่เคยกินจักเทื่อเดะ เคยกินแต่ยอด ยอดผักติ้วแกงใส่เห็ดปวกแกงใส่เอ๊าะใส่อั่น ลูกฮวกก็แซ่บแต่ว่าดอกมันเราบ่เคยกิน นี่เอาไป เด้พี่น้องเอ้ยงามแท้เด้ อ้อยซ้อยอยู่นี่นะ กำลังเป็นดอก ฝากติดตามเด้อพี่น้องเด้อ ฝากช่องใหม่แหน่ ช่วยกดติดตามแหน่พี่น้อง อยากเบิ่งตัวใดบอกมาสิลงคลิปให้เบิ่งดุๆ โอเคพี่น้อง